สวัสดีครับผม Akeinchina นะครับและนี่คือคลิปที่ สอง ของเมืองโบราณหยวนทงนะครับโดยหลังจากที่พวกเรากินข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้วเราก็ออกมาเดินเล่นกันต่อ ซึ่งภายในเมืองนั้นมีโบสถ์คริสต์ด้วยนะครับดูจากตัวโบสถ์ก็เก่าจริงๆ และตามตรอกในเมืองนะครับก็ดูเก่าลึกลับแล้วก็สวยงามในเวลาเดียวกัน ส่วนตรงนี้ชื่อว่าหวงเจียต้ายั่วนะครับเป็นบ้านของทหารในสมัยก่อนนะฮะยศนายพลโดยมันสร้างในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โดยภายในรั้วกำแพงบ้านนะครับก็ออกไปทางสไตล์จีนโบราณนะครับดูสวยงามแล้วก็สงบไม่น้อย ในบ้านนั้นก็มีป้ายที่เขียนตัวอักษรเหมือนสำนวนจีนนะครับแต่เมื่อลอง search ดูแล้วกลับหาไม่เจอว่าหมายถึงอะไร และนี่ก็เป็นรูปศิลปะอยู่ตรงกำแพงบ้านนะครับ เมื่อเดินออกมาข้างนอกนะครับเราก็จะเจอกับหอคอยเล็กๆ แล้วก็มีชาวบ้านเอาเม็ดบัวมาวางขายด้วย ส่วนร้านค้าตรงนี้อยู่ในบ้านเก่านะครับ ซึ่งดูจากประตูบ้านแล้วก็เก่ามากจริงๆ และนี่ก็เป็นสะพานที่มีประวัติศาสตร์ยาวไปถึงสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงนะครับ ซึ่งมันถูกสร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมการค้าระหว่างสองฝั่งแม่น้ำนะครับ โดยจากเดิมที่ใช้แพส่งสินค้ากันกลายมาเป็นสะพานหุยเจียงที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งก็ต้องขอบอกว่าในอดีตนั้นสะพานนี้เคยสร้างมูลค่าให้กับการค้าขายของหมู่บ้านมากมายนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมรับชมคลิปถัดไปกันนะครับ
Follow Akeinchina นะคะ。